สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ได้คุยกับเรา สำหรับ <laughs> คนที่อาจจะแบบว่า ชอบชอบกันอยู่ แอบชอบหรือว่าแบบว่าเป็นคนคุยคุยนี่แหละ อยากรู้ว่า เอ้ย เวลาเขาคุยกับเราแล้วเขารู้สึกอย่างไรอ่ะเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง เวลาที่ได้คุยกับเราเนาะอ่ะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กองนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กันกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามแล้วก็กองที่สี่อืม ก่อนที่จะเลือกนะจ๊ะทำสมาธิกันก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจก็ได้นะคะ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ นึกถึงหน้าของคนที่เราอยากถามถึงเลยว่าเวลาคุยกับเราแล้วเขารู้สึกยังไงเนาะ หากยังไม่โอเคนะกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะว่าตอนที่ได้คุยกับเราเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเนาะ หากสับสนทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ใหม่อีกรอบหนึ่ง หากยังสับสนนะลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบนะคะถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยแต่ถ้าเกิดเดี่ยวๆก็เลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สามและสี่ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายเลยไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ <laughs> มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะมาดูกันว่าคนที่ คุณคุยคุยอยู่อาจจะเป็นคนที่คุณชอบก็ได้หรือว่าเป็นคนคุยก็แล้วแต่เนาะเวลาที่เขาคุยกับเราแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรบ้างเอ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างเนาะหนึ่งสองและสามจ้า โอ้ นี่รู้หรือเปล่าเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วนะเขารู้สึก happy มากโอ้ยทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้คุณทุกครั้งที่ได้เจอคุณทุกครั้งที่ได้แบบอยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้หัวใจของเขานั้นพองโต คุณคือความสดใสของโลกใบนี้เวลาที่เขาได้คุยกับคุณนะเขารู้สึกสบายใจรู้สึกสนุกรู้สึก happy รู้สึกมีความสุขอ่ะเออความรู้สึกของเขาเวลาที่ได้คุยกับคุณนะมันรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจมากเลยอ่ะคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่ว่าใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจนึกออกปะแล้วคนที่คุณรู้สึกชอบนะหรือคนคุยของคุณก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เขาได้คุยกับคุณนะเขาก็รู้สึกสบายใจรู้สึก happy รู้สึกมีความสุขรู้สึก เหมือนคุณเป็น safe zone อ่ะเป็นคน คือคุณมีพลังงานของความ สบายใจเป็นคนที่ เอ่ออบอุ่นนะใครได้อยู่ใกล้ใครได้คุยด้วยก็รู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขคนแบบคุณนะต้องบอกเลย ใครที่ได้คุยกับคุณนะสามารถตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายและแน่นอนว่าคนที่คุณชอบนะหรือคนคุยที่คุยคุยกันกันอยู่ทุกวันนี้นะ เขาก็ตกหลุมรักคุณเข้าแล้วแหละนะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาที่เขาได้คุยกับคุณนะเขารู้สึก happy รู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจสุดๆไปเลย แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าการที่ได้คุยกับคุณหรือว่าได้อยู่ใกล้ชิดคุณได้ทำความรู้จักคุณหรือว่าได้แบบพูดคุยกับคุณนะมันทำให้เขารู้สึกสบายใจมากๆแล้วก็รู้สึกดีมากๆรู้สึกมีความสุขมากแล้วมีโอกาสเหลือเกินนะ ว่าน่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนเพราะคนแบบคุณนะความน่ารักความสบายใจที่เวลาใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นอ่ะ มันทำให้คนที่ได้คุยอ่ะตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วและแน่นอนว่าคนคุยของคุณหรือคนที่คุณแอบชอบแล้วมีโอกาสได้คุยกันอ่ะเขาตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายๆแน่ๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณทำให้เขารู้สึก happy มีความสุขและสบายใจที่ได้คุยกับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ นะใครจะทำนายอยู่ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองค่ะมาดูกันว่าคนที่คุณชอบหรือว่าคนที่คุยคุยกับคุณอยู่เวลาที่เขาคุยกับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ ความรู้สึกของเขาที่ได้คุยกับคุณเนาะ มันมีความรู้สึก หลากหลายอารมณ์อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูขอพิจารณาสักครู่หนึ่งนะคะ คนที่ได้คุยกับคุณ คนที่ได้คุยกับคุณความรู้สึกของเขา มันเหมือนเขาดูคุณไม่ออก เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหม เวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึก เหมือนมองคุณไม่ออก มองคุณไม่ออก คุณนี่ก็ขี้เก๊กเหมือนกันนะ <laughs> นี่ เวลาที่เขาคุยกับคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นคนที่แบบ ลึกลับน่าค้นหามากเลยอะ คุณดูมีฟอร์ม บางทีเวลาเขาคุยกับคุณนะ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขาเหมือนกันนะ เออ คุณเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคนคุยของคุณหรือว่าคนที่คุณชอบชอบเนี่ย บางทีเขาก็ดูไม่ออกนะ ว่าคุณชอบเขาจริงๆหรือเปล่าหรือไม่ได้ชอบหรือยังไง คือดูเหมือนกับว่าคุณมีฟอร์ม มีความมีมีความเก๊กอยู่ด้วยเหมือนกันนะ บางทีก็ดูเหมือนสนใจเขา บางทีคุณก็ดูดูเหมือนไม่สนใจเขาเหมือนกันนะ คุณนี่ก็เล่นเกมเก่งไม่ใช่เล่นนะ เออ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่า บางทีนะ เขาก็อยากเข้าหาคุณมากๆเลย เพราะความที่คุณอยู่ๆก็ดูเหมือนไม่สนใจเขา แต่บางครั้งบางทีคุณก็ดูสนใจเขาหรือใส่ใจเขาเต็มที่ มันทำให้เขารู้สึกสับสนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา คุยกับคุณเนี่ย ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึก สงสัย รู้สึกสงสัยในตัวคุณว่าวันนี้คุณจะมาไม้ไหน วันนี้คุณจะมาแบบไหน วันนี้คุณจะมีทีท่าแบบไหน โอ้ คุยกับคุณเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ความรู้สึกของเขานะ มันมีความแบบเป็นนักล่า เออ เป็นนักล่านิดหนึ่งนะ เวลาที่เขาคุยกับคุณนะ ต้องบอกเลยเขารู้สึกสนุกนะ เหมือนได้เล่นเกมอะเพราะบางครั้งบางทีคุณก็สนใจเขา บางครั้งบางทีคุณก็ทำเหมือนไม่ค่อยสนใจเขา มันทำให้เขาสงสัยอะว่าจริงๆแล้วคุณคิดยังไงกับเขา ชอบเขาไหมหรือไม่ชอบหรือยังไง เออ มันทำให้เขาได้ลุ้นนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขามีสัญชาตญาณของนักล่า ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันสนุกนะ เออ นะ มันทำให้เขารู้สึกอยาก อยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากสนใจคุณมากขึ้น อยากจะเล่นเกมนี้กับคุณมากขึ้น มันมีความรู้สึกอยากล่านึกออกปะ อยากเอาชนะ เออ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาคุยกับคุณนะ เขารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง ว่าวันนี้คุณจะ คุยกับเขาในที่ ทิศทางแบบไหน ท่าทีแบบไหนนะ แล้วก็มีความแบบลุ้นว่าคุณจะชอบไม่ชอบเขายังไง การเข้าหาของคุณวันนี้จะเป็นยังไงนะ แล้วคุณจะชอบเขามาอะไรอย่างเงี้ย มันมีความแบบว่าลุ้นๆนิดนึง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณนะ มันทำให้เขาตื่นเต้นมาก ทำให้เขารู้สึกสนุกมาก เพราะว่าอยากรู้ว่า คุณจะมีทีท่าแบบไหนคือมันตื่นเต้นทั้งในแง่ที่ว่าไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะแสดงออกแบบไหนนะเออบางครั้งคุณก็ดูเหมือนสนใจบางครั้งคุณก็ดูเหมือนกับว่ามีฟอร์มขณะเดียวกันตัวเขาเองก็เหมือนกันไม่รู้ว่าทีท่าที่เขาแสดงออกไปมันจะทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้างมันมีความตื่นเต้นอยู่มันมีความตื่นเต้นอยู่นะและเขารู้สึกสนุกด้วยนะที่ได้เล่นเกมรักนี้กับคุณนะ ตายแล้วคุณนี่มันคู่เหมาะสมกิ่งทองใบหยกจริงๆเลย <laughs> นะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถามว่ามีไหมมีแต่ก็ไม่รู้ว่า จะเล่นเกมกันไปขนาดไหนนะคุณสองคนเนาะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณน่ะ เขาสนุกมีความสุขแล้วก็ได้ลุ้นทุกครั้งเลยจ้ะเออใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะมาค่ะกองที่สามกันแล้วมาลุ้นกันว่าคนที่คุณชอบเนาะหรือว่าคนคุยของคุณนะเวลาที่ได้คุยกับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรหนึ่ง สองและสามจ้า โอ้ นี่คุณเนี่ยนะเป็นคนที่ดูน่าทนุถนอมมากเลยนะเวลาที่เขาคุยกับคุณหรือได้ใกล้ชิดคุณนะเขารู้สึกอยากจะดูแลปกป้องดูแลคุณนะคุณขาเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคุณมันน่าทนุถนอมคุณมันน่าดูแลน่าเอาใจใส่น่าเอาอกเอาใจเป็นคนที่อ่อนหวานและดูอ่อนไหวเป็นคนที่ทำให้หัวใจของเขาอะอยากจะโอบอุ้มและโอบกอดว้ายขนลุกว่าเขินคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่ได้คุยกับคุณนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีมากเลยอะเป็นคนน่ารักมากเลยเป็นคนที่มีพลังบวกแล้วเป็นคนที่แบบ น่ารักอะน่ารักน่ารักอะไรขนาดนี้น่ารักจนแบบอยากดูแลปกป้องเอาใจใส่เอาอกเอาใจนึกออกมาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณนะต้องบอกเลย ความรู้สึกของเขานะ มันอยากจะดูแลคุณอะ อยากจะทนุถนอมคุณอะ อยากจะปกป้องคุณอะจากภัยอันตรายแล้วก็สิ่งไม่ดีทั้งปวงเลยเอ้ยตาย ดูเหมือนเขารู้สึกดีกับคุณมากทุกครั้งที่ได้คุยกันคือรู้สึกดีกับคุณเหลือเกินนะแล้วยิ่งหลงรักคุณเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่ได้คุยกันนะเอ้ยเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ารักนะเป็นคนดีน่าทนุถนอมนะมีพลังงานบวกแล้วก็เป็นคนที่ อัธยาศัยดีเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจ นะเป็นคนที่น่ารักนะอ่อนหวานแล้วก็ดูอ่อนไหวเป็นคนที่น่าดูแลทั้งตัวแล้วก็หัวใจเลยอ่ะเออนะเออใครรับคำนายอยู่น้ำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่สี่มาดูกันสิว่านะ คนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณแอบชอบเวลาที่ได้คุยกับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้โห นี่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ ใครได้คุยกับคุณเนี่ยต้องบอกเลย รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักอะ อยากคุยอีก นี่ รู้เปล่า หลังจากที่เขาได้คุยกับคุณไปแล้วนะ เขาอยากคุยกับคุณอีกนะโอ้ย ดูเหมือนกับว่าหลังจากที่คุณกับเขาได้มีโอกาสได้คุยกันนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณอีก มีความคิดถึง มองว่าคุณน่ารัก อยากจะชวนคุณไปเที่ยว ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงไปเดทอ่ะ เออ แล้วเขารู้สึกว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณนะ ความรู้สึกของความน่ารัก หรือการความคิดของเขาที่ว่าคุณน่ารักอ่ะ มันน่ารักเพิ่มมากขึ้นอีกนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณ หรือเวลาที่เขาคุยกับคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ารักมาก คุณมีเสน่ห์มาก คุณมีความสดใสมาก แล้วเขาคิดถึงเวลาที่ได้คุยกับคุณอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนเขาอยากคุยกับคุณอีก อยากคุยกับคุณเยอะๆ อยากคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลา คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา อยากจะเจอหน้าคุณอยู่ทุกวินาที อยากจะเจอคุณอยู่ตลอดตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาที่เขาคุยกับคุณนะ มันทำให้เขารู้สึก happy มีความสุขมาก รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าคุณน่ารักมาก อยากชวนคุณแบบ มาอยู่ในชีวิตอะนึกออกปะอยากชวนคุณไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย อยากเจอคุณบ่อยๆ อยากคุยกับคุณบ่อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าเขา happy มีความสุขมาก แล้วอยากจะคุยกับคุณอีก อยากจะคุยกับคุณตลอดเวลา อยากจะคุยกับคุณยาวๆ อยากจะคุยกับคุณนานๆ อยากจะคุยกับคุณบ่อยๆอ่ะนึกออกปะเนาะโอเค ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย